ไฟอะไรวะ
กระพริบอยู่อะงั้นเดี๋ยวผมลองยิงหนังสติ๊กดูนะครับ
จะดีเหรอ อ๋ออ๋อถ้างั้นลองดูก็ได้
ดีสิ
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นดวงไฟอะไร อุ้ย
โอ๊ย ใครยิงหนังสติ๊กโดนไส้ฉัน เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าพอโดนไส้
เฮ้ยกระสือ
กัดเวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอ้ป่านนี้เจ้าแบทแมนยังไม่กลับบ้าน ต้องให้ตามอีกแล้วเจ้าแบทเนี่ย เที่ยวจังเลยเที่ยวเก่งจริงๆเลยมืดค่ำไม่ยอมกลับเข้าบ้านเฟิร์ส ทำอะไรอยู่อะลูกไปช่วยยายหน่อยไปยายเนี่ยต้องไปตามหาเจ้าแบทแมนอีกแล้วแบทแมนยังไม่กลับบ้านเลยลูกมืดค่ำแล้วไปไปเป็นเพื่อนยายหน่อยลูกไป
ครับยาย
เดี๋ยวยายเอาไฟหม้อก่อนลูกเนี่ยเดี๋ยวมองไม่เห็น น้องเฟิร์สเอาด้วยไหมอะเอา
เอาครับ
เอาตัวนึง เอา แล้วนั่นเอาหนังสติ๊กไปทำอะไรอะลูก
อ๋อเผื่อเจอแบบตัวอะไรจะได้ยิงไงครับ
โอ้ <laughs> ขนาดนั้นเลยลูกเราไปตามหมานี่นะ ไม่ได้ไปล่าสัตว์ เออไปไปเที่ยวจังเลยเจ้าแบทแมนเนี่ยเที่ยวจนมืดค่ำไม่ยอมกลับบ้าน แบทแมน เจ้าแบทแมนอยู่ไหนอะลูกกลับบ้านได้แล้วแบทแมน
แบทแมนอยู่ไหนเนี่ยแบทแมนมานี่มาแบทแมน แบทแมน
เฟิร์สเนี่ยมายายมาให้ดูอะไรมาดูนี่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 ไอ้เต้าหนอนออกกี่เลี้ยวตอนค่ำดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่า หลายตัวด้วยน้องเฟิร์สเอ้ย นี่น้องเฟิร์สเดินอย่าไปใกล้ใกล้มันนะตามหาหมาก็ตามไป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 
โอเคครับ
อย่าเดินเข้าใกล้หนอนคันลูกไม่ได้
แบทแมนอยู่ไหนเนี่ย
แม่หายไปไหนจ้าแม่กลับบ้านได้แล้วลูกมืดแล้วเอ้ย มันหายไปไหนเนี่ย ไปดูด้านในป่าไหมเฟิร์ส
หมามันไม่เข้าไปหรอกครับในป่ามืดเร็ว
แล้วเนี่ยเราจะไปหาแถวไหนกันอ่ะเฟิร์สลูก
เฮ้ยยายนั่นแสงอะไรครับ
ไหนอะเฟิร์สไหนอะลูก ไหนไหนส่องไฟให้ยายดูที่ตรงไหนลูก
นั่นครับยายแถวๆปลายไม้ครับกระพริบอยู่อะ
ไหน ไอ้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 ที่เสียงเขียวๆด้วยลูก
นั่นอะ ใช่อะ
ไฟอะไรวะ
กระพริบอยู่อะ งั้นเดี๋ยวผมลองยิงหนังสติ๊กดูนะครับ
จะดีเหรอ อ๋ออ๋อถ้างั้นลองดูก็ได้
ดีสิ
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นดวงไฟอะไร
อื
อุ้ย
ม
ไม่เห็นจะโดนเลยเฟิร์สเล็งแม่นๆหน่อยสิลูกเอาจะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรลูกอ่ะ
เฮ้ยครับยาย
เอาเอาใหม่เล็งแม่นๆหน่อยโอ้ดูคราวนี้โดนแล้วเฟิร์ส
โดนอะไรแล้ว ตัวอะไรตัวอะไร
โอ๊ย ใครยิงหนังสติ๊กโดนไส้ฉัน เจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าพอโดนไส้
เฮ้ยกระสือ
กัด วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วไส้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 ลอยได้ไส้ไส้ลอยได้ลูกไส้ไส้
กระสือ
เออเออไส้ลอยได้ไส้ไส้
<laughs> อย่าคิดว่าจะหนีพ้นนะ ฉันไม่ยอมหรอก
มันยังตามมาอีกอะโคตรโอ้เข็ดหมดแล้ว
แสดงว่า ต้องยิงอีกครั้ง
ยิงให้แม่นยิงให้แม่นตายอย่างนั้นตายแน่เลยยิงเร็วเร็วนี่ลูกยิงเร็วเร็ว โดนไหมโดนไหม
โอ๊ย เจ็บเหลือเกิ
เป็นไงล่ะครับผมยิงแม่นด้วยเป็นไงล่ะ
น
ไอ้แม่น่ะแม่นหรอกเนี่ยสิดูสิเนี่ย
แต่มันหายไปแล้วอะครับ
ใหญ่หัวเข่าถลอกแล้วอ่ะ โอ้ยโคตรเจ็บเลย โอ
อื้ม
ย
ผมว่าไปทำแผลกันเถอะ
ไป ไอ้แบทแมนกลับไม่กลับก็ช่างมันแล้วไม่ตามแล้วเข็ดเลยโอ้ยตามหมาเจอกระสือ